เรามัดใจใครไม่ได้หรอก ขนาดมัดผมนี่ยังลำบากเลย น้ำขึ้นให้รีบตัก ผู้ชายทักให้รีบตอบนะ กลางคืนยังห้าวอ่ะ ตอนเช้ายังง่วงอ่ะ แคปชั่นไม่รู้ แต่แคปหมูนี่ไม่แน่นะ ไม่เคยวิ่งตามใคร เพราะขับรถไปหาอย่างเดียวอ่ะ อยากมีคนใส่ใจ ที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้านนะ ใจไม่ดำหรอกจ้า ขอบตาต่างหากที่ดำ เป็นคนพูดไม่ค่อยเป็นนะ แต่กินหมดจาน อยู่ด้วยกันจนถึงสิ้นปีเลยได้ไหมอะเงินอะ อย่าทำให้หลงได้ไหมอะน้ำมันแพง วิธีทำให้เธอหันมามองก็คือการไอใช่ไหม ถึงไม่งามบาดตา แต่ปากหมานี่โอ้โห บาดใจนะ อยากบอกมอร์นิ่งทุกวัน ติดตรงเราตื่นเที่ยงอ่ะ อ๋อ การมีแฟนที่ดีก็คือการที่มีแฟนเป็นเราอ่ะนะ ไม่มีหรอกเราชนะ มีแต่เราชอบนะ เธอชอบไหม